ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ 25 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 3 เจาะ 40 41 42 35 36 37 ชุด 3 ตัว 543 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 57 58 59 40 41 และ 42 ชุด 3 ตัว 456 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 6 กับ 7 เจาะ 75 76 78 60 61 และ 62 ชุด 3 ตัว 643 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ